ไอ้ลายที่ใครกลัวแต่อยากได้ชิ้นส่วนของมัน ย้อนอดีตไปไกลในยุคที่ถนนสายหลักๆหลายสายในประเทศไทยยังเริ่มก่อสร้างเส้นทางยังเป็นฝุ่น กรวดและต้องใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อตะกุยเส้นทางไปทำพานกิจก่อสร้างสำหรับพวกสร้างทางหรือเตรียมแยกเข้าข้างทางเพื่อไปล่าสัตว์กันนั้น ป่าในเมืองไทยยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก บ่อยครั้งที่ตะลุยเส้นทางกันไปจะเห็นกระต่ายวิ่งตัดหน้ารถมากมายชนิดที่ว่าแทบจะโหนตัวถังรถที่วิ่งช้าๆแล้วเตะพวกมันได้หากตั้งใจจริงๆ คำพูดที่ว่าจอดรถยิงกระต่ายน่าจะมาจากภาพจำในอดีตดังกล่าว เสือโคร่งยังคงมีประดับป่าทั่วไป ตัวจริงเสียงจริงของมันทำเอาชอชอพรานที่ไร้ตบะถึงกับเข่าอ่อนฉี่ราดกางเกงมานักต่อนัก ไอ้ที่คุยเขื่องกันไว้กลางวงเล่าไกลป่านั้นกลายเป็นเรื่องขบขันให้ได้ฮาทันทีที่เพื่อนพรานมือเก๋าบางคนชี้ให้ดูรอยเสือผ่านที่บางคราวยังทิ้งกลิ่นสาบฉุนกึกให้โสตประสาทสัมผัสถึงการมีอยู่จริงของไอ้ลายพันดุที่ขย่มขวัญคนได้แค่เพียงรู้เบาะแสเท่านั้น หากต้องเจอหน้ากันจังๆคงมืออ่อนตีนอ่อนจนต้องพึ่งยาดม ไอ้ลายนั้นเป็นที่รู้กันว่าเป็นเสือใหญ่ที่เคลื่อนพลของมันจากตอนเหนือเหนือของทวีปเอเชียลงมาทางใต้เพื่อมาสิงสู่อยู่ทางอินเดีย อินโดจีนหรือหลายส่วนของเอเชียกลางที่ตอนหลังๆก็หายสูญไปคงมามีหนาแน่นกันเฉพาะเอเชียใต้กับอาคเนย์โดยที่พวกมันไม่เคยยี่หระต่อเสือเจ้าถิ่นอย่างพวกเสือดาว เสือดำหรือเสือชนิดย่อยๆสายพันธุ์อื่นแต่อย่างใด อีกทั้งนิสัยของพวกเสือโคร่งก็ห้าวหาญไม่เกรงกลัวใครชนิดที่ว่าไม่เคยกลบขี้ตัวเองแบบพวกเสืออย่างอื่น ว่ากันว่ามันต้องการประกาศดินแดนชัดเจนไม่ให้ใครมาแย่งพื้นที่หากิน รวมทั้งเป็นการปักหลักบอกว่าหากเสือไร้คู่ตัวใดต้องการคู่ครองอย่างมันก็ผ่านมาแวะทักทายกันได้ในช่วงฤดูหนาว พรานฝรั่งบางคนเคยได้ยินเรื่องของเสือโคร่งที่มีแผงคอใหญ่ หายากในอินเดียและเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น กระทั่งเมื่อได้พบกับตัวเองเข้าจังๆจึงได้เชื่อว่ามันมีอยู่จริงแต่ก็หายากยิ่งแม้ในยุคก่อนพุทธกาล ถ้าเป็นปัจจุบันคงไม่มีเหลือให้ได้เห็นแม้แต่หนวด และคาดว่ามันเป็นล็อตสุดท้ายของเสือโคร่งแผงคอใหญ่ที่อาจจะสืบสานพันธุ์แท้จากพวกเสืออามูทางไซบีเรีย แต่ถ้าเป็นเรื่องไอ้ลายในเมืองไทยนั้นเสือจะมีสีเข้มมาก และจะยิ่งเข้มจัดเมื่อลงไปแถวแหลมมลายูที่จะพบว่าเสือแถบนั้นมีสันจัดจ้าน คมเข้มคาดว่าน่าจะมาจากภูมิประเทศและการพัฒนาของสายพันธุ์ของพวกมันโดยเฉพาะ ที่มาเลเซียนั้นหากพรานล่าเสือโคร่งได้จะต้องรีบคลุมหัวหรือเนื้อตัวของมันด้วยผ้าคลุมให้มิดชิดเวลาเข้าเขตที่มีผู้คน เนื่องจากมีความเชื่อในเรื่องการเก็บหนวด เขี้ยวเล็บหนังและอีกหลายส่วนบนเนื้อตัวเสือหากพรานไม่คลุมให้มิดชิดจะมีคนแอบมาขโมย มาดึงมาตัดหรือมาขอกันดื้อขอกันดื้อกับพรานจนน่ารำคาญ เรื่องนี้ผู้พันเอล็อกพรานอังกฤษนักล่าเสือในมาเลเซียเคยกล่าวถึงเอาไว้ในหนังสือของเขา สำหรับที่ไทยนั้นชิ้นส่วนเนื้อตัวเสือนั้นมีความเชื่อว่าดีเช่นกัน แต่การจะขอแบ่งชิ้นส่วนเสือจากพรานนั้นจะเป็นในรูปแบบใดบ้างนั้นคงไม่โฉงอฉางอเป็นที่เอิกเกริกกันนักตามวิสัยคนไทยที่มาเงียบไปเงียบแบบมีฟอร์ม